ชอบครับน้ำว่านครับขึ้นเป็นไข่ดูง่ายดี จบสุดแล้วครับเนื้อว่านโซนนี้ กระดูกผีวัดโพแพงครับ <laughs> พี่ไพบูลย์ สันควานแบ่งปันในราคามิตรภาพไม่เอาเปรียบ ดูง่ายดีจัง
ผมรู้อยู่แล้วแหละเพื่อนๆรู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะองค์เนี้ยเป็นองค์ที่ผมเพิ่งจะใช้สอน เรื่องปู่ทวด นะฮะเนื้อว่านแท้กับเก๊ ไป
แท้แท้แท้ โอ้โห
ดูง่ายไหม
คราบน้ำว่านขึ้นสวยครับ
ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับพระแท้ คราบน้ำว่านการขึ้นให้เป็นธรรมชาติเขาจะไม่เสมอกัน สวัสดีครับนี่วิธีละ แล้วเอาแบบว่าแบบเม็ดตาติดชัดๆ
พี่ปัญญาบอก97
นี่ อันเนี้ยจริงๆอะนะคือเขาเอามา แจกเขาเรียกว่ารุ่นพินัยกรรม
แท้ดูง่ายครับสวยมากพี่วราพล ตัวจริงต้องแบบนี้ มาตรฐานตลอดกาลครับพระหลวงปู่ทวด
ก็คืออย่างองค์เนี้ยเป็นองค์ที่สวยที่สุด ขอคอมเมนต์หน่อย
ดูง่ายแท้ดูง่ายครับ พี่สุพจน์บอกสวยมาก มีบินมีซ่อมไหมครับ
ไม่หักไม่ซ่อมไม่บิน
โอ้โหไม่หักไม่ซ่อมไม่บินครับพี่
นี่เห็นไหมฮะแล้วเวลาพระแท้คุณดูดิ องค์พระเนี่ยไม่ได้ถอดเนี่ยจะลึกเหมือนตุ๊กตาเลย
เป็นล้านไหมนี่เอาแล้วมีมิติอะพี่นะ
คุณเห็นไหมเวลาคุณตะแคงข้างเนี่ยพระจะมีมิติเหมือนรูปปั้นเหมือนตุ๊กตาเลย
เขาบล็อก
ถ้าคุณใช้ความเก่าในการดูพระใช้สูตรเนื้อในการดูพระไม่มีอะไรยากแต่ที่พิเศษคือองค์นี้มีเม็ดตา จมูกโด่งหน้าท่านยิ้ม
แค่มาดูแค่มาชมห้องสันขวานเหมือนมาโรงเรียนวิชาพละเครื่องสวยครับพระในตำนาน97ต้องเนื้อละเอียดแบบนี้ครับพี่เอกพจน์
ก็คือถ้าพระแท้ให้คนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าแท้ แต่ในรุ่นนี้นะเป็น97ที่สวยเขาจึงคัดเก็บไว้ นะฮะแล้วมีการเอามานะครับแจกเขาจึงเรียกว่าพินัยกรรมที่หลวงปู่ทิมเนี่ยท่านเขียนไว้
เขาเรียกว่าสวยสมบูรณ์ตัวจริงเสียงจริง ประมูล2 นาที
โหนี่คือสุดแล้วของปู่ทวด
หายากกว่า97ปกติค้างหูพี่ไพบูลย์ สุดในสายแล้วครับเหนือว่าน97
อันเนี้ย
ปิด 70,000
<laughs> ต้องอยู่ในตลับทองเพราะว่าจะหาปู่ทวดที่สวยเท่านี้ ใครเคยเห็นปู่ทวดที่มีหน้ามีตามีเม็ดตายิ้มแบบนี้มั่ง
โอ้
เห็นไหมเนี่ยเวลาคุณตะแคงข้างผมเน้นย้ำนะพระที่ถอดพิมพ์น่ะเขาจะไม่มีชีวิต แต่ถ้าพระแท้เวลาคุณตะแคงข้างคุณเห็นไหมเขาเหมือนหุ่นเขาเหมือนรูปปั้นเลย
มาหลายแสนแน่ เยี่ยม แท้ตาเปล่าครับหาเก็บหายากได้เปรียบตัวจริงสวยมากเหมือนมีชีวิต97ต้องดูหลังครับผมมี องค์นี้สวยมากสวยกว่าในหนังสือ
อ่ะคนอยากดูหลังก็ต้องแกะหลังให้เขาดู
200,000บวกบวก
คือเวลาโชว์เนี่ยเราต้องโชว์ให้ครบถ้วน
โอ้ แกดูหลังเลยครับอาจารย์
ดูง่ายไหม
หลังรอยนิ้วมือกด สวยชัดมากเข้าใจง่าย
และคราบน้ำว่านที่ขึ้นน่ะ ต้องขึ้นไม่เสมอกันเป็นลายๆเป็นลาแบบนี้
ยิ่งดูหลังยิ่งอยากได้97เป็นล้านลงกล้องวิวราพล
แคปหน้าจอกันไว้เดี๋ยวลง 8x ให้ อ่ะขอคอมเมนต์หน่อยเวลาลงกล้องให้ดูเนื้อว่าน
สวยชัดครับแบบนี้ ชอบครับน้ำว่านครับขึ้นเป็นไข่ดูง่ายดี จบสุดแล้วครับเนื้อว่านโซนนี้ และก็ร้านเต็มหลัง สวยโอ้โห ได้เลยครับยิ่งดูยิ่งสวย เอาอะไรแลกดีอาจารย์
โหถ้า วันนี้ ลุยถึงปู่ทวดมาจนถึงสุดองค์เนี้ย
ปิด 100,000โอ้โห
เคยเห็นหลวงปู่ทวด นะเนื้อว่าน ที่หน้าท่านยิ้มแบบนี้ไหมล่ะ เคยเห็นสวยเท่านี้ไหมดีกว่า
นอนหิ้งนอนหิ้ง เนื้อว่านแห้งแบบนี้นี่เองสาธุเนื้อสวยมากครับสาธุน้ำตาจะไหล งดงาม
อะไรที่เราคัดเก็บไว้ก็คือสวย นี่
แอปเช็คพระดีจริงครับพี่
ขอบคุณครับ SK Check นี่
ครับสวยครับ2 นาทีพี่มานะ
พอเวลาไปส่องเข้ากับ 10x เห็นไหมคราบน้ำว่านที่ขึ้นเนี่ยต้องขึ้นแบบไม่เสมอแล้วผุดออกมาจากข้างในแบบนี้
มาจานอย่าโชว์อย่างเดียว
โอ้โหองค์นี้สังกติขึ้นคู่ชัด
คำว่าเริ่มต้องมาแล้ว
ผมจะกดเล่นดีหรือเปล่า
โอ้โห พิมพ์คำว่าเริ่มเดี๋ยวนี
สวยไหม้
สวยเนื้อร่อยห่อ97ต้องดูแรกครับต้องเขียนใส่มือไหมครับ
สวยไหม
โอ้โหสวยพี่ สมบูรณ์สุดแล้วเท่าที่เห็นมา
ของเก๊ไม่มีทาง ทำได้ให้เนื้อเป็นเนื้อเดียวกับของแท้คราบน้ำว่านไม่ขึ้น ผ้าเป็นถ้าไม่ใช่ว่านสูตรปี97แต่ที่สุดขององค์นี้คือเป็นองค์ที่สวยที่สุดที่ผมมี
สวยมากๆพี่ธินกรสวยแบ่งแฟนเพจเลยครับจะเอามาใช้พุทธคุณ
2 นาที
2 นาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดินพิมพ์เริ่มไปแล้ว
การจะทำให้ไลฟ์ ของสันขวานมีคุณภาพในทุกค่ำคืนขึ้นอยู่กับพระครับ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
ผมชอบเวลาผมส่องพระปู่ทวดอะ ของแท้ๆเนี่ยเวลาส่องด้านข้างคุณจะเห็นเลยมีชีวิตเหมือนงานปั้นอะ
มาแล้วครับ
มีซอกมีความลึก
เปิดแรก 80,000 บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ 80,000 บาทครับเปิดแรกครับ
ถ้าใครได้องค์นี้ไปนี่นะ ผมบอกเลยคุณส่งประกวดได้ทุกที่เลย
มาที่ 100,000 บาทมาที่ 110,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ผมอยากรู้ว่าจะมีองค์ไหนสวยกว่านี้อีกบ้าง
มาที่ 125,000 บาทมาที่ 130,000 บาทครับ
องค์ที่ กดได้สวยแบบนี้ไม่ง่ายครับนี่
มาที่ 130,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ปู่ทวดเนื้อว่าน97ชุดนี้เขาจึงเรียกว่าชุดพินัยกรรม ก็คือได้เขียนได้เก็บพระคัดเอาพระสวยนะเก็บไว้ นะครับแล้วก็เขียนนะไว้นะครับเขาจึงเรียกว่ารุ่นพินัยกรรมหลวงปู่ทิม
มาที่140,000 บาทมาที่145,000 บาทมาที่150,000 บาทครับมาที่165,000 บาทแล้ว
อะไรนะ
165,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่170,000 บาทครับ
เอาว่าเปื่อยๆอ่ะ ยังซื้อไม่ได้เลย
มาที่180,000 บาทครับราคาสุดท้าย
พี่ชาติหน้ารามผมไปไหนมาให้ข้อมูลหน่อย
พี่ยืนชื่นมาแน่นอน97สวยต้องมี300,000อัพทะลุ300,000พี่ณรงค์เดชอยู่ที่185,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่200,000 บาทที่พี่ยืนชื่นครับ190,000ไม่ทันแล้วนะพี่นะราคาสุดท้าย
แสน ถ้
อยู่ที่200,000 บาท
าปู่ทวดองค์นี้อยู่กับใครนี่องค์นี้ ขึ้นเป็นดาราหน้าจอของช่องสันขวานแน่นอนนะ
มาที่ 210,000 บาทมาที่230,000 บาทครับที่พี่ยืนชื่นครับราคาสุดท้ายอยู่ที่235,000 บาทแล้ว มาที่235,000 บาทมาที่260,000 บาทครับราคาสุดท้าย โอ้โหเดือด
ต้องบอกว่าเดือดแน่นอนองค์นี้มีสวยกว่านี้ไหม
ปิดไปที่พี่ยืนชื่นนะครับ260,000 บาททวน
ประเด็นคือสวยกับไม่สวยต่างกันอยู่แล้วครับ
องค์ดารา ปิดไปที่พี่ยืนชื่นนะครับนับราคาแรกให้นะพี่นะ260,000 บาททวนโอ้พี่ยืนชื่นบอกใจจะขาด
ต้องบอกว่าองค์นี้นี่คือแคปหน้าจอไว้ทุกๆคน กลายเป็นนะองค์ที่เป็นองค์ดาราในช่องสันขวานี่อยู่กับพี่ ยืนชื่น
ใครจะตามพี่ยืนหนึ่งทันสุดยอดครับดูหน้าท่านยิ้มเรามองแค่นี้ยังมีความสุขพี่ยืนชื่นขอบคุณครับ
ดูใบหูดูหน้าสวยก็ไม่สวยต่างกันครับ
มามือตัวเต็งเข้าวิน ยิงข้ามอย่างโหดพี่ภาสกร พระหลักยอดนิยม ยินดีด้วยครับ องค์ดาราเลยสวยหยาดฟ้ามาดิน
นะฮะเพื่อนๆดูไว้นะเวลาหาปู่ทวดอ่ะ เนี่ยตะแคงมิติ โหองนี้ นี่คือองค์เป็นองค์ที่ใช้เปรียบเทียบ นะกับพระเก๋ที่สอนไปเมื่อ ไม่กี่วันในช่อง
พี่ยืนชื่นบอกว่าผมคนใต้ครับขอบคุณครับพี่หลวง
โอ นะครับโอ้พี่สุดยอดครับพี่ชื่นนี่
อมตะเลย
ไป ปู่ทวดอย่างอื่นไม่ได้แล้วแบงค์เพราะถ้าจบที่ปู่ทวดเนื้อว่านแล้วไปอย่างอื่นไม่ได้แล้ว กล่องนี้คุณจะลืมทุกสิ่งและคุณจะลืมทุกอย่าง ถ้าผมเลี่ยมทองแล้วแบ่งประมูลพระกล่องนี้ผมต้องแบ่งได้ประมาณสัก ฟังผมเลยนะหัวใจรัวๆไว้ ถ้าผม แบ่งขาย หรืออยู่ในมือคนอื่นเนี่ย ต้องมี200,000เราไปดูกันว่าจริงหรือเปล่าถ้าอยู่ในมือเซียนคนไหนก็ได้ในประเทศไทยที่ไม่ใช่ผมอะต้อง200,000เอา80,000อ่ะ นะครับเอาองค์แรกก่อน
โอ้โหพี่พ่อปู่ก็พิมพ์ปิดมาไม่ทันนะครับ
เอาองค์แรกก่อน นี่ ขอคอมเมนต์เกี่ยวกับองค์นี้หน่อย ที่ไหนครับ
วัดระฆัง สมเด็จโต พระสมเด็จโตครับเนื้อนี้
อันนี้
ฐานแซมระฆัง
นี่ อันนี้ฐานแซม
ฐานแซม ดูง่ายดีบางคุณผมไหมครับ
ซุ้มใหญ่วัดระฆัง
สารแซมวัดระฆัง
เนื้อสมเด็จเข้าใจง่ายไหม
แบบนี้ถึงยุคไหมครับโอ้โห
ถึงแบบสบายสบายครับ
ถึงเรื่อยๆครับพี่มนตรีดูง่ายดีครับถึงยุคสมเด็จโต ยุคแรกเลยครับเนื้อนี้ สะใจครับเนื้อนี้เข้าใจง่าย
ผมให้2 องค์พอ
องค์เดียวก็เกินแล้ว
ที่ไหนครับ
องค์นี้ที่ไหนครับ
ถ้าเข้าใจง่ายแคปหน้าจอไว้เลย
ปูทิม ปูทิมพิพีรพันธ์ ปูทิม ผงพรายกุมารปูทิม ละหานไล่ครับเนื้อนี้ ปูทิมปูทิม
อ้าว นะขอโอเค3ตัว
ขอโอเค3ตัวครับพี่ชาย ปูทิมพี่สุมิตร
นี่มากันหมดดูง่ายไหม
โอเคโอเคโอเค
ถ้าใครที่ไม่เคยเห็นผงพายปู่ทิมแท้ๆแคปหน้าจอไว้
สุดยอดของความแท้ปูทิม
นี่
สุดยอดครับของแท้
อันนี้เก่ากว่าปู่นาคนะ เนื้อนี่คือเนื้อปู่ภูนะ
โอเคโอเค
เอาว่าสององค์เนี่ยก็สบายใจแล้ว นี่ นางพญาพ่อน้อยธรรมศาลา เนื้อพ่อน้อยธรรมศาลาถ้าคุณเห็นบ่อยๆเนี่ย นี่พิมพ์หายากของพ่อน้อยนะ นี่ครับพระนางพญาหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา โอ้นี่ อันนี้นี่ต้อง ตัดตลับ นี่ แท้ดูง่ายจริงสมเด็จนะครับ
สวยเลยครับปูทิม
รู้สึกยังไงกับไลน์นี้พิมพ์ ไว้ให้กัน
ปูทิมก็หลักแสนแล้ว
นี่ อันนี้ ตัดตลับใส่โชว์ได้เลยครับ ตัดตลับใส่โชว์ได้เลยครับเพื่อนๆ โอ้ชุดนี้
รู้สึกดีมากเลยครับสันขวานของเราสุดยอดครับเพิ่งมาถึงก็ปิดเฉลี่ยซะแล้วเพียนิจัง
พี่ได้จังเพิ่งมาถึง